คุณพ่อคุณแม่เคยไหมครับ ลูกดูไม่ค่อยอยากเรียน ไม่สนใจ ไม่กระตือรือร้น บางทีก็แอบคิดว่าลูกของเราเนี่ยเป็นเด็กขี้เกียจหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเด็กส่วนใหญ่ไม่ได้ขี้เกียจครับ เขาแค่ยังไม่รู้ว่าเรียนไปทำไม หรือกำลังเรียนในแบบที่ไม่ใช่ทางของเขาเลยก็ได้ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราไม่รู้เป้าหมาย ไม่รู้ว่าเรียนไปเพื่ออะไร หรือเรียนในแบบที่ไม่เข้ากับตัวเราเลย ใครจะอยากลุกขึ้นมาเรียนทุกวันใช่ไหมครับ วันนี้เด็กบางคนเนี่ยถนัดการใช้มือ วาด เก่ง วิเคราะห์เก่ง แต่ไม่ค่อยชอบท่องจำ พอไม่ได้เรียนในสิ่งที่เขามี เขาก็เบื่อ เขาก็ท้อ ไม่อยากเรียน เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกแล้วไม่อยากเรียน อย่ารีบดุลูก แต่ลองเริ่มจากการเข้าใจว่าเขาอะเหมาะกับการเรียนแบบไหน เขาอะฝันอยากเป็นอะไร แล้วเขามีศักยภาพหรือพรสวรรค์ด้านไหน ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากเข้าใจลูกมากขึ้น และช่วยให้เขาเรียนอย่างมีเป้าหมาย